อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
พ่อผมบอกเลยพ่อบ่ต้องเลี้ยงหรอกพ่อเลี้ยงแล้วพ่อเมื่อยซื่อๆจุกจิกคักครับ
โอ้ยบ่ผมบ่นี่ดอกผม กล้าดอกมันก็แม่นตัวละก็สิหาให้มันกิน้
โอ
บ่กินน้ำอยู่แต่ว่าหันดูแลสุดยอดซ้ำลูกคุณแล้วเนาะ
แมน แมนครับ
ซ้ำลูกคือโตล่ะ
ไปไสกระดิกตัวไปไสบ่ได้เลยผมลองเด็ดเอาไปให้
ย่าแม่น
ตั๊กแตนกินดูน่าจะกินดีนะครับท่านผู้ชมยอดอวบมาก <laughs> ถ้าหลุดออกมานี่
มันหลุดออกมาจากคอกนึงนี่
ครับ
โอ้ยมันก็คือยุ่นแล้วนี่เขาข่าวนี่มันสแกนมันสแกน
ครับ
มันหลุดออกมา
กินวอดว่ายเบิดแล้วครับ ใบกล้วยอาหารสุดฮิตของตั๊กแตน สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์มาที่สวนของคุณพ่อประสาทโชติศรีอยู่ที่บ้านสามขาตำบลสามขาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับที่สวนของคุณพ่อประสาทนะครับนี่ บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย นี่นะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะมาเอาใบกล้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นู่น คุณพ่อกำลังแต่งใบกล้วยอยู่ ตัดใบกล้วยอยู่ครับ จะเอาใบกล้วยไปให้ตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชม นี่สวนคุณพ่อนี่ทำเป็นสวนผสมผสานนะครับจัดสวนได้สวยงามมากดูท่านผู้ชม ตามคันนาก็จะเป็นข่า มีปลูกอ้อยปลูกมันนะครับทำสวนผสมผสานได้ลงตัวมากๆเลย นี่คุณพ่อกำลังตัดกล้วยแล้วก็แต่งใบกล้วยเห็นไหมครับนี่ นี่นี่ ครับ ก็เลยจะมาเอาไปให้ตั๊กแตนครับนี่ นี่ครับ ใบกล้วย สุดยอดนะครับตั๊กแตนนี่กินใบกล้วยนี่กินดีมากท่านผู้ชมแล้วใบกล้วยมันก็ไม่ค่อยเหี่ยวเร็วเหมือนกับหญ้าทั่วๆไปหญ้าทั่วๆไปนี่เกี่ยวไปแป๊บเดียวมันก็เหี่ยว อันนี้พ่อพงจะเอาไปตุนไว้วันพรุ่งนี้พ่อพงจะไปธุระ <laughs> ก็เลยเตรียมอาหาร ไว้ให้ตั๊กแตนนี่ครับ นี่คุณพ่อแต่ง กล้วยน้ำว้ามันบอกครับพ่อนี่
ว่าครับ
นี่ ดู
ว่า
เซียนตัดกล้วยเนี่ย นี่แหละปราชญ์ชาวบ้านของแท้
เหลืองสิบ่บ่
เอาหมดเลยครับ
เอาคือกันบ่
ครับนี่กินหมดเลยครับแบบนี้นะยกเว้นแบบเหลืองที่แบบ
โอ้
ที่จริงๆถ้ามันอดอีหลีพ่อใบแห้งมันก็กินครับ
เหลืองเลยนะ โอ้
แมน
โอ้
บ่เหลือครับจังซี่ก็กินเบิดล่ะครับนี่
โอ้
กินเบิดเลยจังซี่ นี่ครับ
เดี๋ยวใส่ซาเล้งเนี่ย
ครับ นี่จังซี่ก็กินเบิดล่ะครับบ่เหลือครับ
โอ้
คือมันจะเลือกกินที่คือแบบเหลืองออกแบบจังซี่นะแม่พ่อนี่ ครับอันมันจะเลือกกินเทียหลังแต่ว่าขนาดมันบ่มีมันก็กินเบิด
แซ่บก่อน
ครับมันกินอันแซ่บก่อน
แซ่บตรงนัวก่อน
ครับ
ผมตัดแล้วผมห่อไปเฮ็ดปุ๋ยมันสิละ
ครับ
พูดของปุ๋ย
นี่เยอะแยะเลยพุ่น บัดนี้ย่ามมือใดพ่อสิแต่งล่ะ พ่อ อันเฟซหรือว่าโทรไปบอกผมเด้อผมสิมาเอา
ครับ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 บอกว่ามาเอาใบกล้วยแล้วว่าสบอกย่ามแตงนี่แหละผมว่าสิแตงนี่เด้ไว้นี่
ครับ ครับ ย่ามแต่ง
ตัดหญ้าแล้วนี่
อ๋อครับย่ามพ่อแต่งมือใดครับพ่อก็ส่
ครับครับตัดหญ้าแล้วแล้วผมว่าสิแตงนี่
งข่าวให้ผมรู้เลย
ครับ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 
ผมสิมาเอาครับ บ่ต้องทิม <laughs> นี่ฮะ
จักแตงเอามันมาจะขีด
อยู่ของผมน่ะตอนนี้ผมเลี้ยงหาขีดพ่อ
โอ้ กิน
ผมบอกเลยพ่อบ่ต้องเลี้ยงหรอกพ่อเลี้ยงแล้วพ่อเมื่อยซื่อๆจุกจิกคักครับ
โอ้ยบ่ผมบ่นี่ดอกผม กล้าดอกมันก็แม่นตัวละก็สิหาให้มันกิน้
โอ
บ่กินน้ำอยู่แต่ว่าหันดูแลสุดยอดซ้ำลูกคุณแล้วเนาะ
แมน แมนครับ
ซ้ำลูกคือเก่าแหละ
ไปไสกระดิกตัวไปไสบ่ได้เลยพ่อ
แม่น
โอ้ไผว่าง่ายง่ายนี่ให้เลี้ยงเด้อว่าตั๊กแตนเนี่ยผมว่า
โอ้ยผมเบิ่งแล้ว มันซ้ำหอยเสลี่แหละผมจะเข้าเวลานี้นี่
ครับ งั
เข้าแล้ว
วควายมันยังกินเองเป็นได้เด้
แม่น
ครับ ตั๊กแตนนี่โอ้ยหญ้านี่เรากินหลายพ่อเบิดมือเบิดคืนครับ
กินอยู่ว่าเศร้าดิ
แมนกลางคืนก็กินตื่นเช้ามานี่โอ้ยเกลี้ยงเบิด
โอ้
นี่หญ้าแบบเนี้ยมันกินดีพ่อ ครับแต่ว่ามันเส้นน้อยเราเหี่ยวไว้ครับเวลาเฮา ผมก็ถอนน้ำขางบ้านให้มันกินครับ
มันต้องหาให้อยู่บ่เศร้า
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็เป็นหญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับ
โอ้ยคือให้ผมให้พอพวกเอาไปปลูกนั่น
ครับแมน
นั่นน่ะสุดยอด
ครับ แต่ว่า อันหญ้าพวกนี้นี่เขาเลี้ยงไว้สำหรับเลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวดูสิกับแม่นนั่นแต่เขาผมมีงัวงามเลยแท้
ครับ แม่นอยู่สวนผมแต่ก่อนเขาก็ไปเกี่ยวครับอยู่สวนผมน่ะแล้วบัดนี้ ปีนี้ผมก็เลยว่าผมเลี้ยงตั๊กแตนผมก็เลยหวงไว้ครับบัดเนี้ย
นั่น
ครับ <laughs> หวงไว้ก็คือนี่แหละคือของพ่อเนี่ยแหละแต่ว่าเฮาเกี่ยวให้กินย่ำสุกเสริญแหม่พ่อ
ครับ
แบบว่าหาเฮาบ่มีใบกล้วยหรือบ่มีอย่างอื่นแล้วเฮาก็เอาหญ้าอันนี้แหละ
หาให้บ่ได้ต้องหาสุกเสริญเนี่ยมัน
แม่นครับ หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยเด้พ่ออีกอันนึงเนี่ยพ่อหญ้าอันนี้เนี่ย
หญ้าเขาเอิ้น
หญ้าพันธุ์
หญ้าพันธุ์
ครับเนี่ย
ที่สม
อันนี้ก็กินอยู่ครับแต่ว่าก็กินบ่ปานใด
ครับหญ้าพันธุ์
ครับ ครับกินแต่อันอ่อนๆมัน
นั่นนี่แหละร่องไว้บางอย่างนั่น
ครับ
ตัวนั้น
อันพุ่นบ่
นั่น
เขียวๆน่ะบ่พ่อ
เอาไปแล้วเมียจะกำเนี่ยน่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน โอ้ นี่แหละหญ้าอันนี้กินดีแน่ๆครับท่านผู้ชมดูดูดู นี่ หญ้าอันนี้กินดีแน่ๆถ้าหญ้าแบบนี้นะเชื่อเลยเนี่ยดูแล้ว โอ้พ่อหญ้าอันนี้แหละครับ มันกินดีเลยครับนี่ โอ้นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะมาเด็ดเอายอดล่องไปให้มันกินเบิ่งมีแต่ยอดอวบๆป๊าดไทย เป็นตะแซบคัก ดู นี่ ป๊าดเป็นตาแซบคักยอดแต่ละยอดแม่ครับ นะครับ นี่ วันนี้ พ่อพงก็มาซื้อใบกล้วยนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาซื้อกันยังไงนะครับ แต่อันนี้ผมก็เองก็ไม่เคยซื้อใบกล้วย ไปให้ตั๊กแตน ก็ครั้งแรก พ่อเขาเองก็ไม่เคยนะครับ ไม่เคย ขายลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ มีแต่แต่งทิ้ง ก็ ดูว่าที่อื่นเขาขายกันยังไง นะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ถ้าใคร เคยซื้อใบกล้วย เอาไปให้ตั๊กแตนครับ นี่หญ้าอันนี้ผมลองเด็ดเอาไปให้ ตั๊กแตนกินดู น่าจะกินดีนะครับท่านผู้ชมยอดอวบมาก เนี่ยถ้ามันกินดีนะ รอบหน้าผมจะมาเอา นี่ นี่สวยมากเลยครับ ท้องฟ้าตอนนี้
มันเกิดพวกคนขาดเลี้ยงหลายๆนี่มันจะบ่คักปฏิโทบ่
แม่นครับพ่อ
มันจะบ่หลุยออกมาสวนมันคักปฏิโทบ่คันนี่
<laughs> ฮารุดออกมานี่
มันหลุดออกมาจากคอกนึงนี่
ครับ
โอ้ยมันก็คือยุ่นแล้วเห็นข่าวๆนี่มันสแกนมันสแกน
ครับ
มันหลุยออกมา
กินวอดว่ายเบิดแล้วครับ
เขาโคตรสวนหลวงวัดปักกัน อย่างเงี้ยมีปีกบินไปบัดนี้
ใบกล้วยอาหารสุดฮิตของตั๊กแตน นี่แบบจังซี่ก็บ่เหลือเด้พ่อ แบบนี้ก็บ่เหลือครับยังก้านมันนี่ไหมพ่อ
โอ้ ครับ
คันหามันกินใบเบิดละก้านมันนี่ค่ะเฮาสีกให้มันแตกๆนี่มันกัดกินเบิดเลยเด้
แก่ๆนี่กินอยู่
ครับ
โซ่ กินคักอยู่
กินคักครับ
โอ้กินคักเด้อพี่แนวนี่
กินคัก ผมละจนเมื่อยน้ำกับตั๊กแตน
โอ้ย
คันหาผมบ่ถ่ายลง YouTube นี่ผมเศร้าเลี้ยงแล้วล่ะครับ
ผมว่าสิบอกกันเนี่ยผมเบิ่งอยู่บ้านนี่มันเลี้ยง ผู้หนึ่งสองคนแล้วผมไปเห็นอยู่เอาข่อยว่าให้เจ้าลองเบิ่งก่อน
นี่ครับ ครับ ครับ
หมดระวังหมดอีกความ
ที่ผม ครับระวังมดแต่ว่ามดน่ะมันบ่นั่นดอกเพราะว่ากระสังเฮามันใส่กระสังทีครับผมซื้อมานมดเขาบ่ได้เด้พ่อ
โอ้หมดน้อยนี่หมดแดง
ครับ มดน้อยก็เขาบ่ได้เลยครับกระสังดีอยู่อันที่ผมซื้อมาน่ะ
โอ้ เขาอัน ขายประจำ
ครับ
เขาขายอย่างดี
มันบ่ได้ใส่แบบมุ้งที่เป็นสีฟ้าเด้พ่อ
นี่เราผมจะฟังมึงนี่มัน
ครับ
สร้างกระแสบ่คือจังไหนนี่
แต่ว่า ผมว่าราคามันก็คือตามนั่นแหละผมมาคำนวณเบิ่งแล้วแม่ครับ
เห็นบ่เลี้ยงจิ้งหรีดแม่
มันเมื่อยคักเด้
บางหันกะคักบาดนี้หลายๆเราวันไว้ผู้กินผู้ซื้อเขา
ครับ
จิ้งหรีดรู้จักจิ้งหรีดอยู่บ่
รู้จักอยู่ครับ
นั่นล่ะ
ได้กล้วยพร้อม
ถึงเราอยู่เทิงมันใส่
ครับ พ่อมีอ้อยอยู่บ่พ่ออ้อยหวานพ่อนะแม่
นี่ดิอ้อยคั้นน้ำ
อ้อยคั้นน้ำบ่นี่
นี่เราบอกให้เขามาซื้ออยู่นี่
อ๋อ โอ้
งานหนึ่งคนนี้
ครับ อันนี้อ้อยคั้นน้ำเห็นบ่ครับนี่
ครับอ้อยคั้นน้ำครับเลยคือคั้น
นี่ใครอยากซื้อมาซื้อเลยนะครับสวนคุณพ่อประสาทเชิดศรี
อันนี้เขาตัดเอาไปปลูก นี่เขาตัดเอาไปปลูกนี่บอกมาเมาแล้วผู้ใดต้องการ
เออ ครับ
เขามาตัดเอาไปปลูกตัดไปปลูกนั่นเองประมาณงานหนึ่งหลายเดือนที่เด็ก
ผม
ผมเจ้าหาขายอยู่น่ะ ผมเอาโยมาโชว์ให้หลายคนเลย
นี่ อ้อย ไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับนี่ครับคือสวนผสมผสานของพ่อประสาทโชติศรีนะครับมีทุกอย่างจริงๆท่านผู้ชม นี่ พ่อเขาตัดทิ้งไปก่อนหน้านี้หมดนะครับใบกล้วย นี่ ต่อไปถ้าพ่อเขาแต่งแล้วผมจะมาเอาใบ ไปให้ตั๊กแตนกิน ไปแล้ว ใบกล้วย นู่นครับ